ในสังคมโดยไม่มีข้อแม้ หนึ่งสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงคืออะไร เพราะอะไร สี่สิบห้า วินาที เริ่มครับ
การพยาบาลค่ะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่า โรงพยาบาลรัฐและเอกชนมีความเหลื่อมล้ำค่ะ โรงพยาบาลรัฐเราจะต้องต่อคิวเป็นเวลานาน บางคนมาตีห้าหกโมงเย็นยังไม่ได้รักษาเลยค่ะ แล้วบางคนเหตุฉุกเฉินก็ต้องรออีกค่ะครีมคิดว่าเราควรเปลี่ยนให้เป็นระบบเหมือนโรงพยาบาลเอกชนค่ะ เพราะโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคะ มาปุ๊บได้ปั๊บค่ะ แล้วเราควรจะเปลี่ยนระบบการรักษาพยาบาลให้มีคุณภาพค่ะ because I think health of the people also important because if a people have a healthy healthy life and healthy mental, so I think it will be perfect because if you can solve that problem, so everything will be so nice. And this thing, don't ignore it, but please help and give attention to fix it. Please, I want.